ต่อมาเป็นราศีเมถุนนะคะ ซึ่งจะเป็นคนที่เกิดในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบ มิถุนายนค่ะ ในด้านการงานนะคะ สำหรับช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายนนี้ งานของคนที่เกิดราศีเมถุนนะคะ จะเริ่มเคลื่อนไหวเร็วขึ้นกว่าต้นเดือน และต้องตัดสินใจแบบทันทีทันใดมากขึ้น นี่จะเป็นช่วงที่คุณต้องสื่อสารให้ชัดค่ะ เพราะคำพูดของคุณจะมีน้ำหนักกว่าปกติ ระวังการรับงานหรือโครงการที่มากเกินไปจนล้า ช่วงปลายเดือนมีโอกาสได้รับคำชมหรือ feedback ดีๆจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้า ในด้านสุขภาพนะคะ ระบบประสาทค่อนข้างไว ทำให้เหนื่อยง่ายกว่าปกติค่ะ แม้ไม่ได้ทำอะไรมาก ถ้าเครียดจะรู้สึกตึงที่ลำคอไหล่หรือท้ายทอย การพักสายตาสั้นๆระหว่างวัน จะช่วยได้มากค่ะ ครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ควรระวังการนอนไม่เป็นเวลา และก็ความคิดวนที่ไม่จบค่ะ ด้านความรักนะคะ ความรักจะค่อยๆดีขึ้น แต่ควรต้องระวังคำพูดที่หลุดแรง เพราะเหนื่อยล้า คนโสดมีโอกาสเจอคนคุยที่คล่องแคล่ว ฉลาด แล้วก็คุยกันถูกจริตค่ะ คนมีคู่จะมีบทสนทนาที่ตรงขึ้น อาจไม่หวานแต่มีความจริงใจมากนะคะ และนี่เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เติบโตจากความเข้าใจ ไม่ใช่ความโรแมนติกค่ะ การเงินเริ่มนิ่งขึ้นค่ะ แต่ยังต้องระวังรายจ่ายเรื่องเรียน เสริมทักษะ หรืออุปกรณ์ทำงาน รายรับอาจมาช้าหน่อย แต่ยังมาแน่นอน คุณจะเริ่มเห็นภาพการจัดการเงินชัดขึ้นหลังวันที่ ยี่สิบห้า ช่วงนี้เหมาะกับการวางแผนการเงินมากกว่าการลงทุนค่ะ ไฮไลท์ประจำครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายน คุณจะได้บทสนทนาหนึ่งที่ทำให้เห็นความจริงบางอย่างชัดกว่าเดิม เพราะมันช่วยให้คุณโล่งใจขึ้นมากค่ะ